ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องเมียฝรั่งอุบลนะคะยางมาเราตัดหญ้ากันแท้หน้าแต่สอยังไง <coughs> เรายิง นี่น้ำคลองคันแท้หน้ามา หาเก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็มาสวนพี่น้องเข้าสวนให้โลกหน้า ไอ้ไล่นกเหรอ โอ้ ไล่นกไล่นก อีกอีกจักเดือนเนี่ยจักสีเกี้ยวเนี่ย โลโอ้ไม่น่านะนกมันถึงมาเนาะที่เพิ่นตัดหญ้าแต่เช้าเนาะเขาให้ตัดหญ้าแต่เช้า ตัดหญ้าเด้อพี่ว่าซั่น เขาก็ตัดหญ้าแต่เช้านั่น เอา ส้มให้ส้มหน้าก็หน้าเจ้าของนี่แหละเอา หน้าเจ้าของหน้าเจ้าของพี่น้อง หน้าคอยเบิดนั่นแหละวิจารณาคุณนายแหละ น้ำน้ำน้ำเขามีเขาเฮ็ดสามรอบก็ได้ได้นี่ เออ
แต่ทำทำต้นต้นมือมันก็เสี่ยงน้ำหน่อย
โอ้นกหลายแห่งเนาะ นกหลายแห่ง
หน้านี้มันไม่ค่อยมีของใครอะ
ฮะ
หน้าแล้งอะช่วงแล้งมันไม่ค่อยมีของใคร
อืม
เวลาช่วงหน้าน้ำ
มันจะหน้าเฮานี่แหละวะดิ
ครับหน้าน้ำนั้นมันก็เขาทำกันเยอะใช่ไหม
เออ
มันก็
ว่ามันเฮ็ดอีหยังงงเงียบงงเงียบตีตะกะสีตุ่มต่อมตุ่มต่อมอยู่ โอ้ยพอดีเลยย่างเบิ่งหน่อไม้มันเอาไว้มา ฟางกระตาไปซะ บ่หนักกว่าจังนี่ ย่างเบิ่งก่อน ถ้ามันมีจังให้ พี่เพิ่นไปตัดไปให้เฮา มื้อนี้เต็มกระตาแล้วนี่นี่ อ๋อ นี่ล่ะเขาหน้าเขาหน้าอันข้างเขาเจ้าเนาะ อืม
เข้า เข้านั้นไอ้เข้าอะไรเข้าพันไอ้สองเก้าความจริงมันธรรมดามันสูงกว่านี้เข้าอ่ะ
บ่
เจอเพีย
เออเฮาเฮาเกี่ยวเองเฮาเกี่ยวเองหรือว่าเฮาต่อรถเฮาเกี่ยวเขาเกี่ยวนี่
รถเขาครับ
เออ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 
เห็นว่ากลาง
นี่แต่
นู้นก็เกี่ยวพร้อมกับเจ้านู้นละมั้งเจ้านู้นเขาก็เกี่ยว
เออเออเออ หน้า นี่หน้าพี่หน้าน้องหน้าทำกันแต่ฟังอีกฝั่งหนึ่งพุ่น หน้าเจ้าของหน้าเจ้าของพี่น้องหน้าเจ้าของ หน้า อืมหน้าคุณนายนี่แหละเอา ฝากติดตามช่องเมียฝรั่งอุบลนะคะ อ่านทางอีสานเฮาก็ดีจังนึง ทางอีสานเฮาก็ดีจังนึงมีสวนยาง มีไร่ไม่น่าแต่ว่ามันก็บ่เขียวสกีตลอดจังซี่แหม อยู่อีสานเฮาเจ้าของบ่มีหน้าคลอง หน้าคลองบ่มีต้องไปซื้อทั้งพี่บูลทั้งอันสุรินทร์จังซี่มันแม่นอยู่ มันก็แห้งๆเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง หน้า มีน้ำตลอดปี มีน้ำตลอดปีเบิดปีจะอึดอยู่อึดกินเด้ เขามีหน่อไม้ก็ได้แกงอยู่ได้เดี๋ยวซองเบิ่งก่อนนี่แต่ว่า บ่ได้เอาหน่อไม้มาปลูกทั้งพี่ที่สั่งซื้อมาปลูกว่ะ เนี่ยคลองน้ำมันลอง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 ไปเลยนี่ ที่ตัดต้นกล้วยเมื่อกี้นะพี่น้องหุ่นน้ำคลองตัวนี้แหละคลองอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่คลองจังซี่ อุดมสมบูรณ์ ตัวนี้จะไม่กอไผ่ปลูกนะนี่กอไผ่กินถุงบ่ไผ่กอไผ่หน่อยหน่อยเนาะ นี่ นี่ ตัวนี้บอกมองหยังก่อนเนี่ยออกหลังบ่ มองตาลอ๋อมองตาล มองพี่น้อง นี่เขาขยันเฮ็ดมาหอดพี่ อืดอยู่อืดกินหรอก ดูเราเอาสักสองหน่วย ปีละสองหน่วยก็พี่น้อง พี่สองตายาย พี่สองตายายจะเฮ็ดจังไดล่ะ เอาหน่วยนี่ละเก เอาหน่วยละพี่น้อง เอาสองหน่วยพ่อ เอานี่เจ้าหนึ่งอ่าสองลูก สองลูก หน้าเขาพี่น้อง เพื่อบังให้บังหน้า เดี๋ยวสายมาเราก็ไปทำงานของเรา มีความสุขเข้าใจเย็นวันพระธรรมะธรรมโมของเราอยู่แหละอยู่ตามภาษา <coughs> นั่นแหละจะว่าขึ้นไปเบื้องล็อกนั่นนั่น ล็อกทั้งนั้นนั่นมันเป็นเนิ่นๆเขาขึ้นหันนั่น ไปวันก่อนเขาไปซองเบิ้งเขาว่าสี่ล้าน บอกใครจากนี่ดอกย่างต้องแดงต้องแดงไป เขามีทีร้อยก็เลย แต่ว่าเขาสิขายอยู่ สิบไร่ หรือยี่สิบไร่พ่อนี่แหละที่แบ่งขาย วันก่อนไปดูที่ตรงนั้นน่ะ
เป็นยังไง
เออก็ดีอยู่
เนาะ
เขาให้เออเขาว่าจะให้คำตอบเป็นตาเอา
โอ้ไปไปไปหาเขาวะ
ไปหาแล้วไปคุยแล้ว ให้คำตอบ
แต่เขาให้ให้แต่เมื่อไหร่ไม่รู้มุดเงินก่อน
เขาจะให้คำตอบสวิไวๆนี่แหละ
ไม่รู้อะ
เออเตรียมเตรียมเหล้าเบียร์เป็นลังหัวหมูสามหัวตาไปบวกแล้ว
โอ้
เออ ตาไปจัดการแล้ว
โอ้
ตา ไหนอยู่ไหนหน่อไม้น่ะมาที่ละมา
ไอ
หน่อไม้อยู่ไหน
จะซื้อแปลงไหนแปลงเนี้ยตรงนี้ต้นกระท้อนเนี้ย
จ้าประมาณนี้แหละถ้าเขาซื้อถ้าเขาขายหมดก็เอาหมดเลย เข้าเข้าหมดถามไปถามเขาแล้ว
ปลูกกระท้อนเนี่ยนะ
อืม
ปลูกปลูกต้นกระท้อนเนี่ยมันดีไหมมันอยู่ข้างเมือง
มันมันไก่กับเงลำน้ำเขามันหอดพร้อม
อ่าอ่ามันอยู่ใกล้น้ำ
เออ หน้าเขามันหอดเอาไปเฮ็ดบ้านได้ไปหน้าเขา
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านหลังนี้
อืม
เดินเนี่ยเลาะเมืองนี้ไปได้
เขาจะให้ยังไงให้คำตอบยังไงก็ไม่รู้หรอกเสือมันเบิดเนี่ยแค่ อยู่ไสก็ดีว่าท่านละไปซื้อไว้ นั่งเหยียบไว้บ่เป็นหยัง มันหิมน้ำเนื่นๆเขาสโลปสโลปลงมานะพี่น้องสโลปมาพอขึ้นไปข้างบนนะ พอไปขึ้นไปข้างบนนะเราเคยขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะ ใช่ละ พอขึ้นไปข้างบนท้องเขาหันเป็นทางทางสองทางขนานกันตรงกลางคลองน้ำอีก กะ มองเห็นเนินเขาวุ้นผุนบ้านไร่ไปนาผุนมองเขาไปเลย ผุนน้ำไฟถึงน้ำประปามีไฟฟ้าถึงบ่ได้ลำบากหรอกตรงไหนก็พี่มองนี่เขาก็เฮ็ดรีสอร์ทมุมหัวมุมเนี่ยเนี่ยตะกี้ว่าสิว่าเอาอยู่ เขาก็ขายให้เจ้าหนึ่งไปก่อน เฮ็ดรีสอร์ทแล้วไปง่ายมากง่ายเพราะฮะไม่ไกลจากถนนเออ ทางหลวงเอเชีย เดี๋ยวก็สิรอไปลงที่สระบุรีพุ่นน่ะพี่น้อง สิรอไปลงสทางสระบุรี ถ้าแพงแพงทั้งสระบุรีทั้งลพบุรีทั้งไอ้เขื่อนป่าสักศิริสิทธิ์หยังนะ คันบ่ได้ก็บ่เอาคั่นล่ะคันเขาบ่ขายให้นั่นตัว แล้วแต่ เฮาเบิ่งไร่เบิ่งนาเฮา ตามภาษา อืม
ไอ้น้าก็ปั่นจักรยานที่ไปแล้วก็
อืม สวัสดีพี่น้อง โอเคนะคะฝากติดตามช่องเมียฝรั่งอุบลด้วยนะคะ อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube เมียฝรั่งอุบลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ